เอาละครับเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วต่อจากไลฟ์สดเอาอุ้ยลืมเรียกแนะนำตัวสวัสดีครับผมบุญเติมหลอยที่นี่ที่ที่อื่นครับ นั่นแหละถ้าได้ดูไลฟ์สดผมก็จะเป็น ผัดเผ็ดหนูใส่กบน้อยนิดนึงกบยังไงวะ เห็นแต่ขาตอนนี้เนี่ยขากบนะ อย่าเสียเวลากินเลยผมไม่หิว ครับจวดเลยเนาะ นี่ไงนี่ตอนมาเริ่มเลยนี่นี่ นี่นี่กบ เอาละกินแล้ววันนี้ใช้ช้อนเด้อขออนุญาตใช้ช้อนนะครับนี่ที่จริงไม่น่าขออนุญาตนะ โอ้ โอ้โหแซ่บมาก ผัดเองแซ่บเอง ถ้าอยากรู้ ดูวิธีทำก็ไปดูในเพจผมนะครับก็มีไลฟ์สดให้ดูอยู่ แต่ผมไม่ได้บอกวิธีทำคือผมทำเลย เพราะว่าแบบ ครับอะไรมันอะไรก็ไม่ค่อยสะดวกเพราะอะไรแก๊สหมดก็เลยต้องใช้เตาไฟฟ้าแทนโต๊ะตั้งไม่มีสายกระสั่น อือหือ อือหือ เนี่ยแซ่บกับผัดเผ็ดหนูกับกับผมนี่แหละตอนนี้ ขอโฆษณาแป๊บนึงอ๋อ อืมอร่อยมาก ดูกรอบกรอบ อืม พวงข้างในตับมัน เอาเลยเนาะข้างในหนู ตับพวงนะ เพิ่งกลับจากกรุงเทพ ไม่รู้ทำคลิปอะไรเลย พอได้กลับมาสุรินทร์สบายสบายใจมากเลย อือหือ กบ ปรับไปมากันหนูด้วย อ่ะไปใส่ลูกตาย
มึงจะกินอะไรนักหนานี่มึงจะกินอะไรนักหนามึงไม่เคยกินเหรอฮะ
ใคร
คุยคุยโทรศัพท์คุยโทรศัพท์
อืมโทรศัพท์แล้วโอเค
กินอยู่นั่นแหละกิน ห้านิ้วสิบนิ้วดิ
อืม
มุมมามตะกะตะกาม
ใครวะ
คุยโทรศัพท์อยู่
อ๋อเออ
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าคุยโทรศัพท์อยู่
อืมโอเค
เออ เออ ช้อนเชิญมีก็กินเข้าไปดิจะเป็นตะกะตะกามเขาด่ากันเห็นไหมเนี่ย
ไม่ไม่รู้สึกอะไรไม่สนใจเลย
เออ คลิปไหนก็กินกินกินทำ มึงทำคลิปอื่นไม่เป็นหรือไง
อ๋อ
ปะโท คุยโทรศัพท์
อืม
คุยโทรศัพท์
อืมอย่างว่าเลย
เออไม่ได้ว่าอะไรเออ
อืม แบบปวด
อ่าเออเออ
ยังไม่
ถ่ายคลิปอยู่เนี่ยถ่ายถ่ายคลิปให้เขาอยู่เนี่ย
ยังคุยไม่เสร็จอีกเหรอ
ยังนี่
อืม
เออคัดคัดไว้ก่อนไหมคัดไว้ก่อนเออเออเออคุยโทรศัพท์อยู่
อืมอืม
กินไม่บรรยะบรรยังมึงจะกินอะไรนักหนาเนี่ยฮะ กินอยู่นั่นแหละ
จะบ่นหาเลย
ทำอย่างอื่นทำอย่างอื่นไม่เป็นเหรอ
บ่นเลยนักหนาก็ไม่รู้เนาะ เอาเปล่าผมคุยหน้ากล้องเฉย
เออ
อืม
อ่ะนี่คุณว่าผมเหรอ
เปล่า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 ผมคุยหน้ากล้อง
อ๋อคุยหน้ากล้อง
อืม อืมผมบอกว่าตัวเอง
ถ้าแตกเข้าไปดิถ้าแตกอยู่นั่นน่ะมุมมามห้านิ้วสิบนิ้วแดกเข้าไปดิ
จริงเหมือนเด็กทะลุถุงยางมาเกิดอะ
เออ
จริง
คุย
เปล่าเปล่าผมเปล่าเปล่าเปล่าไม่ว่าผมคุยหน้ากล้อง
คุยโทรศัพท์คุณว่าผมเหรอ เอ้านี่ถ่ายอยู่เหรอ
ทายอยู่ทายอยู่เออ
หวัดหวัดดีแฟนคลับคุณเติมครับขอขอโทษครับพอดีคุยคุยโทรศัพท์อยู่
อืมอืม อืม
ไม่รู้ว่าถ่ายอยู่
นั่นเหรอ
เออก็ใส่ยับเลยเมื่อกี้
กินไหม
อันนี้ผัดกะเพรา
อืมผัดเผ็ด ใส่
ใส่ดอกมันมาด้วย
อืม ดอกกะเพรากับใบยี่หร่า
อ่าก้านใบเสลดเม็ดขี้ตาแก้ไอ
อืม คนละอย่างคนละอย่าง อืม แซ่บ นึกไงมาคุยโทรศัพท์ในตอนนี้ ไม่ดูเลย อืม มีใบยี่หร่า ใบใหญ่อ่ะ อืม แซ่บเผ็ดร้อน เนาะ อืม เคยช้อนไม่ค่อยถนัดเลย อืม อืม ลืมไปมีข้าวสวยแอบไว้ ลืมบอกลืมบอก หนูนาผัดเผ็ดใส่ใบยี่หร่าครับ เอาแถมกบให้ตัวหนึ่งฮะที่บอกอ่ะ อ๋อ กรอบมากกระดูก อือหือ แซ่บ อือหือ อร่อยมาก อืม เผ็ดมาก แต่อร่อย อืมกรอบกรอบกรอบเลยอืม กรอบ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  อือ อือหือ อืมแซ่บ อือหือดู ฟังเสียงกระดูกอืม เออโอ้ยขอโทษครับอืม อือหือ อือหือ โอ้แซ่บ กินไหมลุงตาย
เอาเลย
ใช้สองทั้งมือทั้งช้อนอ่ะเนี่ยสิบนิ้วครบ
สิบนิ้ว
อือหือ
เรียกเรียกเรียกข้างหลังเลย
กินไหม อิ่มแล้วครับงั้นเนี่ย อีกตอนนะ หอม อืม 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 ว่าเกือบหมดเกือบไม่หมด เอาเก็บไว้กินต่อกันเนาะ เอาไปอิ่มแล้วติดใจเนี่ย อือหือ โอ้เอาอิ่มจริงละ เผ็ด อืมอ่ะเอาละ คำพูดใดวาจาใดที่ไม่สุภาพการกระทำไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยครับสวัสดีก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย ปึ๊บกดเองมับ